เมื่อหลายวันก่อน ยุ้ย มานะศักดิ์ เจ้าของบทเพลงฮักบ่ได้กะสิซัง ได้โพสต์ภาพที่นุ๊กทักมาขอ cover เพลงและบอกว่าปายชอบ พร้อมแคปชั่นว่า คนดังทักแชท นอนบ่หลับ ตื่นเต้น ปายก็มัก ทุกที่ที่มีแต่ปาย ผู้ชายคนนี้ ขอบคุณน้องชายนุ๊กธนดล ฮักบ่ได้กะสิซัง ล่าสุดนุ๊กได้โพสต์ภาพผ่านทางเฟซบุ๊กว่า cover ฮักบ่ได้กะสิซัง ยุ้ย มานะศักดิ์ รอฟังนะครับ อัดเสียงโดยพี่วี พนมภูไท แต่ใต้คอมเมนต์นี่แหละที่ฟินฟินฟิน นุ๊กได้โพสต์ใต้คอมเมนต์ว่า ซอชอบ พร้อมการแคปหน้าจอที่คุยกับปายมาว่า ปายชอบเพลงฮักบ่ได้กะสิซังแม่นบ่เกาะ ปายตอบแม่นอาจารย์ยุ้ย อยากฟังบ่ เดี๋ยว cover ปายบอกว่าจัดไป อย่าคิดมากเด้อ วันนี้วันดี นอนไวๆ งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีการขิงกันอุ่นๆ ซอคำนี้ไม่ใช่จะเรียกใครได้นะ การ cover เพลงนี้ประเด็นสำคัญคือปายชอบใช่ไหม ยังไงก็รอฟังนะคะ เชื่อว่าต้องเป็นบทเพลงที่เพราะมากๆ อีกบทเพลงหนึ่งแน่ๆ เลย